สบายดีพอเด้อ
เจ้าสวัสดี
หน้าคุ้นๆเนาะ
เออ
ไผเด้นี่ <laughs> คุ้นๆก็เห็นอยู่โดนบางอย่างนะ
แม่ คอยกับชื่อเจ้าอยู่
<laughs>
ชื่อเจ้าอยู่แต่บ่ชื่อชื่อ
เออใครอยู่ชา <laughs>
แน่นเลย
เดี๋ยวว่านี่การดำเนินการว่านี่พักผ่อนว่าพอพานนี่
เออไปไอ้นั่นไปวางเพลิงกันผู้บาเพิ่นล่วงเด้
อ๋อ
อยู่วัดนาต้อย ตาขับเผารถจักรแน่สั้นก็มาแต่คืนอยู่พุ่นแล้ว
โดยโดย อ๋อ
เบาลีก็มาชูเอาข้างแน่ได้
โดย
คอยไปนั่งอยู่พุ่น
เออ <laughs> เฮ้ย ตกอีกแล้วเนาะว่าวนี่มาน้ำฟ้าน้ำฝนนี่เลยเนาะ <laughs> ไปไปดึงไปดึงไป
โอ้ยยังไงวะ อ้าว
เอ้าให้เราที กราบสบายดีเด้อสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ มาพบพ้อกันคือเก่าแล้วพี่น้องเนาะตอนนี้ก็มา อาหารน้องบุญทวีคือเก่าเนาะก็มีหลายๆท่านเพิ่น เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาเนาะ ให้มา อ่าหาน้องบุญทวีนะเด้อว่าซั่นเนาะอ่าดีอกดีใจนำที่ทางทีมงาน อ่าบ่แซนได้เข้ามาหาทางน้องบุญทวีว่าซั่นพี่น้องเนาะ อ่ามาซอยน้องเพิ่นคนข้าวคนน้ำนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ฮู้ว่าว่านี่ก็ว่าสิพากันคนอยู่ แต่ว่าฝนมันตกพี่น้องเอ้ยเนาะว่านี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็เลยบ่ได้คนซับพี่น้องเอ้ยเนาะ ปาโตพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามื้อนี้ก็มีเปอร์เซ็นต์ผลอ่าสิตกอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้ อ่าช่วงอ่า เที่ยงๆบ่ายๆนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ฮู้ว่าสิตก อ่าจุดๆใดพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะ อ่าถึงวันที่สามสิบเอ็ดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะฝนพายุเข้าพี่น้องเอ้ย ฮ่าเจ้าพี่น้องเนาะ มามื้อนี้ก็มานำกันสองคนพี่น้องเนาะมื้อนี้ทางบ่ต้าเพิ่นบ่ได้มานำพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้เนาะ พอดีว่าเพิ่นมีเวียกมีงานทางอื่นทางไกลไปแน่เนาะก็เลยบ่ได้มาพี่น้องเนาะ อ่าบางเทื่ออาจสิเป็นรอบบ่ายบางเทื่อบ่ต้าเพิ่นอาจสิแล่นมาก็มีพี่น้องเนาะเราติดตามนำกันพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็มาหาทางน้องบุญทวีผู้ดีสร้างเพิ่นก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพอดีพี่น้องเนาะวานนี้เพิ่นก็พักพี่น้องเนาะ พักมื้อเฮือนเนาะมื้อนี้เพิ่นก็ได้มาแล้วพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าว่าอยู่แล้วพี่น้องเนาะอ๋อโต พี่น้องเนาะป้าซาพี่น้องเนาะก่อนอื่นก็ฝาก อ่าขอบคุณขอบคุณเนาะทางอ่าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หรือว่าทางผู้รักผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสุคนเนาะที่คอย support เนาะแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะ เบิ่งคลิปให้จบจบคลิปแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ป้าซาพี่น้องเนาะบ่ก็บ่หลายอย่าห่างเนาะสิพากัน บ่สดีสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะอ่าเฮือนงามของทาง น้องบุตรีที่หนึ่งเนาะคนนี้สร้างเพิ่นก็เฮ็ดแล้วพี่น้องเนาะตอกต่ำๆต่ำอยู่พี่น้องเนาะ ป้าโตพี่น้องป้าซาพี่น้องเนาะ นี่พี่น้องเนาะ มืดฟ้ามืดฝนอีกแล้วพี่น้องเอ้ยผู้ อ่ามื้อนี้พายุก็สิมาตกอีกคือเก่าพี่น้องเนาะบ่ว่าฝนเนี่ย ช่วงนี้ฝนตกพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮ่าโต พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่านี่มากะน้องสายฟ้าเพิ่นก็ อ่าบ่อยากให้เมื่อพี่น้องเอ้ยเนาะว่านี่ก็ได้ เออเด้อ
ไปแล้วสร้างกับอนามัยนำอยู่กันยังไว้ หน่อยงัวเข้ามาแป้นดอก กันมันหกย่านจะพื้นไฟแล้ว
พี่น้องเนาะ
กินนี่
โอ้ สบายดีน้องสายฟ้า
สบายดี
อืมกินข้าวบ่นะ
ด้วย
อืมอืมอืม กินต้มมีพี่น้องเนาะทางนอกเพิ่น ไผชาผู้นี้นะน้อง
เพิ่นฮะ
ไผชานี่
หมู่ลูกนะบ่าว
หมู่เจ้าบ่ เอ่อบ่ได้นำมันเนาะ อืมอืมอืม ไปคนแรกแล้วว่าข้าวน้ำซ้ำปลาเนาะ
ได้แล้ว
ได้เลย เออคนว่านนี่บ่
อืม
เออ
คนมื้อนี่
หือ
คนมื้อนี้เอารถไถนะบ่าวคน
เออเอารถไถระบาคน
ด้วย
เออเออเออ ใส่รถไถคนเลยพี่น้องเนาะรถไถก็มาเลย อืม
ขุดน้ำขุดปนน้ำสางปะ
ฮะ
ปนน้ำสางไป
ชด เอากะขุดแล้วมื้อนี้ว่าสิมาขุดน้ำสางซอยได้มื้อนี้
เห็นไปแล้วมอนี่ยังเดินกับ
อ่าเจ้ากินอีกมันเลยจ้ะเด้อเดี๋ยวว่าสิไปถ่าพุ่นเด้อ
เรือ
อ่าเตรียมหมกจกหมกหยังไว้ถ่าบ่าวรถ อ่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิมาหาทาง
อ๋อไว้
สายพุ่นก่อนพี่น้องเนาะ
เราหักษาคอยอยู่แล้ว มาหรือเปล่ากันว่า
โอ้
รอพี่เยอะเขากล้านอนแล้ว
มันจะมีขึ้นสูงแท้นะสบายดีเด้อ อ๋อโตขึ้นสูงก็ดีเนาะ
ได้ค่ะ
ฮะ
ป้าเนี่ย
ตาบ่ได้มามื้อนี้ ทางเมืองตอนบ่ายแล้วอาจสิมาตอนบ่ายก็มี สบายดีพอเด้อ
เจ้าสวัสดี
หน้าคุ้นๆเนาะ
เออ
ไผเด้นี่ <laughs> คุ้นๆก็เห็นอยู่โดนบางอย่างนะ
แม่ คอยก็ชื่อเจ้าอยู่
<laughs>
ชื่อเจ้าอยู่แต่บ่ชื่อชื่อ
เออใครอยู่ชา
เสียบไปเด้
<laughs>
แน่เลย
เดี๋ยวว่านี่การดำเนินการว่านี่พักผ่อนว่าพ่อพานนี่
เออไปไอ้นั่นไปวางเพลิงกันผู้บาเพิ่นล่วงเด้
อ๋อ
วัดนาต้อยบ่ ตา ขับเผารถจักรแน่สั้นก็มาแต่คืนนี่พุ่นแล้ว
โดยโดย อ๋อ
เกาหลีก็มาชูเอาข้างแน่ได้
โดย
ก็เป็นนั่งอยู่พุ่น
เออ
อันเมื่อหาครอบครัวคือว่าแล้วครอบครัวเราอยู่ผู้เดียว
โดดลงไปไปพย่าง
โดย
ยากแน่
พย่างหับได้
คือว่าโดดมือเทื่อนึงเนาะ
แม่น
โดดลงไปพย่างหับอู้
บัดนี้คือสิแล้วพุ่นแล้วจังสิได้เดิน
เด็กจับคอคือเก่า
อื
เอาเอาเอาอันนั้นนะมกเอามาดู
ม เฮ็ดเฮ็ดสองคนนี่บ่พ่อ
แม่นสองคนนี่ละ
อ่าสองคน
ก่อนนี่แหละเอามายาก การคุ้มครองนี่แหละไปมาเขา
เออ
นั่นแหละ
หนาวบ่
ไป
บนอยู่บนนอนแน่
สบายเด้อน้องบุตรพี
ยากแลกง่าย
ขึ้นไปยังกินนี่น่ะ
ขึ้นไปเบิ่งสร้าง
ยัง
บ่ย้านบ่
บ่
บ่ย้านความสูงบ่
บ่
ปาโตคือเก่งนะว่ะ บ่าวนี่ย้านได้บ่ขึ้นไปสูงๆนี่สั่นเด้ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็ สร้างขึ้นมาเฮ็ดเวียกมื้อนี้ เข้าคนแรกเนาะเข้ากันเนาะ เออคนแรกว่านนี่บ่น้องเข้านะ
แล้วมานี่
แรกมื้อนี้เลย
เนี่ยเนี่ย
เออหากันแล้วเนาะ
ชุดจะงอกออกได้ชื่อเจ้าหั่นใดมันเขาบ่แซนเขาบ่าวอัน ยาวกับอันนั้นน่ะเขาบ่จิตชื่ออยู่เบาเหยียด
อ่านี่บ่สวัสดีพ่อเอ้ย
สาลีบ่
โดย
โอ้เคยเบิ่งอยู่คลิปฮะไปอ่านเบิ่งเอ้า
<laughs> ลืมชื่อบ่
โอ้ยจะลืมชื่อได้จะเว้าก็ย่านมันผิดยาว่ะ
<laughs>
ท่านผู้นั้นที่ชื่ออยู่
โดยโดย
เออบ่แซนนั่นชื่อแล้ว
<laughs>
<laughs> ก็มาเลยแล้วยังนุ่มๆอยู่เลย
อันน่าเด้อ ต้องมีขาย่องไหนน่ะเอาไว้ขาย่องน่ะ บ่เสียเราให้คนมักย่องซ้ำ
เอ้าเห็นเบาไรแต่เก่าดำแต่น้อยจะจ้อยอยู่มารับไป
อ่า
เรื่อยๆเราไปช่วย คนบ้านนั้นบ้านนี่แหละไปเรื่อยๆเปรี้ยวโอ้ยสัมผู้บ่าวขึ้นใหม่
มานี่บ่
นะ
เอ่อคือว่าแน่เนาะ
โอ้ นะ
มุมสูงเลยพี่น้องบัด
โอ้พี่น้องเขาก็ชมเชยหลายได้
โดย
ทั้งใต้ทั้งเหนือเขาก็ดีมกดีใจ
อื ม โดย แต่เฮาก็ซอยๆกันนี่แหละเนาะพ่อเนาะ
ว่าคือพ่อกับไกลแดมาไปเก้าว่าที่เที่ยวเอา
เออ โดย
ไปสองมือมือที่สามรถมับโอ้ยอย่าแล้ว
อันนี้อันนี้มารถยังสารถจักรบ่
ฮะ
ขี่รถให้มาใช่นี่
รถโดยสารได้
รถโดยสารมาเลย
แม่นไปเศร้าประมาณเจ็ด้โมง
โอ
ชานกัน
บ่แรงบ่แรงนอนกับต๊อบน้อยว่าบ่แรงนี่
เออนอนนี่แหละนอนอยู่ใน
<laughs>
เต็นท์เท่านี้แหละ แค่นี้เพิ่นซื้อพยางมาให้แหละ
เนาะ
บันได
ยันว่า
สั้นกับฝนตกแห้งก็ไปนอนน้ำนองละอันนี้พยางใครนะ
อืมพอได้บังฝนเนาะ
แม่นพอตะบังฝนฝนพัดลมนำหั่นนะ
อืมยังมีได้พอไอ้มื้อนี้
มีบ่
มีฝนอยู่ได้มื้อนี้น่ะ
มีกับบ่แห้งตี
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิตกหม้องใด
แห้งใครอยู่
แม่น มีกับบ่หลายจักเท่าไหร่วะห้า ห้า หกสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละ
เออ
พอได้ฟอยๆนี่บ่จักแล้ว
ของธรรมชาติเพิ่นได้นั่นแหละ
แม่นแต่เพิ่นสั่งลาเด้บางเทื่อก็
แม่นคันเพิ่นบ่เฮ็ดอันนั้นก็บ่บ่คือกัน
แม่น
คือกันกับเฮาแหล้วผู้ไปซาไปไว เออผู้ไวก็แล้วไวนาก็ดิ
<laughs> แม่น
ผู้ช้าบ่แล้ว
คือกันแน่เนาะ
อืมคือกัน
อืม
คันบ่ตกก็บ่ได้เพิ่นก็ดิ
โดยโดย
พี่น้องเวียดเพิ่นก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาติยาม
จักว่าบ่
อืม มาด้วยไม้พี่ ใช่ มาเพิ่นนี่จับมันสิเลยก็จะนั่งนะมันนั่นน่ะยังบ่ได้ค้ำขึ้นมา เอ่อมาเป็นนกเป็นนก นี่นี่มาเชิญนี่มาก็แล้ว เราไปแอมพระกระจาบนั่นมึงเจ้าลงไปเอาแผ่นเลย ออกมาก่อยเสร็จเดียว
เฮ็ดเฮ็ดอยู่กันสองคนเนาะ อืม
นักกระต้นกระโตคือกันละชานก็ดิ
หนักบ่
นักแล้ว
ถือว่าเก่งอยู่ได้
ฮะ
คราวนี้จะขึ้นไปบ่ได้แล้วเว้ย ขาสั้นๆอยู่เลยนี่
มือเขามือแล้วก็แล้วดอกครับตัวเดินเห็ดขึ้น
เออ นี่ขึ้นไปเลย
เอามา
รู้สึกว่าสีสั้นแล้วเนาะ
นี่ พอฝึกมัน เอา
อ่าเถอะจังไงเนาะ
นอนเข้ามานอนเข้ามาเออเอาเคาะ เคาะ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  ใช่ เอาเคาะเข้ามา ตีย่อขึ้นด้วย ได้บ่ เคาะเข้ามาด้วย มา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 ก่อนนี้นะ ดึง ไปแล้ว มา เดี๋ยว ไปเดี๋ยวลูกก็เหยียบมันนะมันมันให้ลงนะเออนะมันจะไปอยู่มันตัวน้อยมันไม่แพ้ครับ มีแต่เอาลงแผ่นโซล่า โซล่า
กำลังดำเนินการน้องเนาะ
เออตัวเขาตัดของแล้วเอามาเลยตอนนั้น เป็นแผ่นเป็นแผ่นมาเลยเลย
ช่วงโมงหนึ่งในเพจเวียทางไหนพ่อ
ฮะ
ช่วงโมงหนึ่งในเพจเวียทางไหนช่วงโมงหนึ่งนี่
โอ้ไปซอยครูบาเพิ่นสร้างโรงเรียนอยู่บ้านปะไหลเพิ่นเด้
อ๋ออยู่บ้านปลาไหลพู
หาไปแล้วก็ โอ้อยู่หั่นก็สี่ห้าเดือนพุ่นแหล้ว ไปฮอดแล้วเพิ่นมีพี่น้องเพิ่น
เอ้
ให้เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่เฮ็ดเบิด ก่อนเอาอนามัยมาอันนั้นก่อน มาเส้นตัวนึงมาตากเพิ่นก่อน ไปคันได้ไปแล้วมันหักมี
โดย
นี่นี่กระดุดตัวนะตัวใหญ่ครับพี่
อื
มาหาตรงห้องฮะ
ม
เออจังสันนั่นแหละมาก่อน คือตอนนี้แหละคันได้ไปคันมาพี่แหละคันบ่แล้วก็บ่ได้มือไง
โดย
เข้าทำแล้วพุ่นละ
กลัวเช้าเฮ็ดทนแล้ว จังสิได้ไปหม่องใหม่เนาะ
มีเวียกก็ต่อก่อนเทินมาแหละ
โดย
ไปจนหมดความ พุ่นละสามารถพุ่นละ
โดย
เพิ่นบอกว่าอ้าวเมื่อใส่บทเวียกเลยจากเมื่อ
<laughs> อ่านว่าเลยฝนตกได้
อืมตกแล้ว
อ่า
ตกซ้ำนี่ใครอยู่มื้อหน้าโว้ยบักแห้งๆได้
เออ
แห้งได้มื้อนั้น
ไปฝนตกฝนตก ปกข่าวว่าปกข่าววะ ฝนตกแล้วนี่
ย่างเด้พบบ่เข้าครับ
พยางมีบ่ ฝนตกเลยพี่น้องเลยเนาะ คือว่าได้ยามฝนเนาะ <sighs>
มาแล้วฝนมาแล้ว
แหงเติบเลยนี่
ไปไปรวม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 
<laughs> เอาเอ๊บ
โอ้โหโย่ พูดลายนี่วะอยากอีก
ฮะ พอเสียระยะไม้แล้วนอกเลย
โอ้โห
เฮ้ยน้องหมดแต่ว่าพื้นเดียวนี่บ่
ล่างอย่าง
จังซี่บ่
โอ้โห
ตกพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้ยมาพกเข่าซะน้องคนก่อน
แต่พวกทางอยู่ที่ฟัง
ผมมีเชือกมัดบ่
เราก็พกทางนี้
หื
พกทางเสือกนะ
ไปขวางบ่
เลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวบาตั้งกล้องก่อน มัน
มันก็ล่มบ่
มันยำล่มเลย เฮ้ย ตกอีกแล้วเนาะว่าวนี่มาน้ำฟ้าน้ำฝนนี่เลยเนาะ <laughs> ไปไปดึงไปดึงไป
โอ้ยลงแห้งวะ อ้าว
เอ้าเฮลโลที เฮ้ย
เฮ้ยเลย อะไร
โอ้ยแซนหอยกระยานไม้เขาคือกันได้ดิ <laughs> วิ
เอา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  เดี๋ยว นั่นเลย
เฮงเขาเฮงเขาได้ดิ
เดี๋ยวไปก่อน
ไม่ไว้ก่อน
อันนั้นได้
มันมันหมดคุมกันเลยเนาะ
ตกฝนตก
เออเอาเลยแม่
โอ้ยโอ้ย โอ้ย
โอ้ยเนาะ ผมคิดดูของมาเลย
โอ้ย ฝากมาจากไรเนาะเวียกก็อยากเฮ็ดบาดนี้
เออเออเออ
อ้าว
เออเออ เอาเอาเลย หาแนวเต็งไว้
อ้าวไม่ย่างบ่
ชุดแต่ว่า
ก็หาละ ได้แล้ว
มันต้องมีอีกคืนนึง ตกมาเลยหาตัวนะมันมันบ่ตกแบบว่า ตก
คุมได้ทำหนึงนี่นะคุมได้กะ
โอ้ย แสดงว่า หาไม่ได้มันยากไม่ได้มันยาก งงเลยตอนนี้
ให้มันติงไว้ได้ไหมคิดไว้คิดก่อนกับเรื่องอ่ะ
อ่ะ
อ๋อ คิดกับไว้
นี่นี่พี่พี่พี่ทั้งทั้งทั้งพี่ผัดบัวหุ่มนี่นะบ่าว ทั้งพี่ผัดบัวหุ่มว่ะ ก็เป็นเลย ย่างก็สักอะไรนะ
เออลมอีกเลย โอ้
อะไร
คือลมคือลมเรื่อย
พี่ตั้งไว้ลุ่มพี่
คือลมเรื่อยแท้
ตั้งไว้ลุ่มพี่
ติดตามชื่อ
เออตั้งไว้ตั้งไว้ เออได้ได้บาทเออ เอาไว้ต่อเพื่อนอ่ะ มันต้องสองพื้นเนาะ
นี่
ถูกไว้
นี่ข้างหนึ่งนี่ข้างหนึ่ง
พื้นหนึ่งเข้าไปห้องหมดเนาะ
นี่ละ
เออไม่ได้เลย <laughs> เพราะมันตกแบบผู้ดีเฮามันกังวลน่ะนะ สิแห้งอีกก็บ่แห้งดอก <laughs> เอาไม้เอาเอาก้อนบล็อกว่ามีก้อนบล็อกว่า น้องบุตรวี มีก้อนบล็อกว่า ก้อนบล็อกน่ะมาติงไว้ มีบอกก้อนบล็อก ก็เออก้อนบล็อกน่ะมาติงไว้ เอาทางไง เออ
เป็นยังไง
เอาเอาก็ติงไว้ติงไว้แล้วมันน่าจะได้ ติงตามขอบมันไว้ เออ
แล่นเลยพี่น้องกินอีกก็ได้ ฮะ
เอาเอาไม้บ่จ้ะ
เอาไม่เลยเนาะ
เออก้อนบล็อกเนาะจังว่ามีพวกก้อนบล็อก ผู้ประกาศเอาเอา ขึ้นทางไหมครับ ขึ้นทางลง
นี่ไปสับคอเขาบัว
ฮะ
ตกมาทับคอเลย
ปิ้นเอาปิ้นข้างเอา
เส้นไว้เส้นไว้เส้นหมูบลง เส้นหมูบลง
เสียเบิ่งนี่ลงอ่า
เออ เออ เออ
ไปได้นี่
หาเลยหาเลย หาเลย แล้ว คือนั่นแล้ว เอาก้อนบล็อกเบา อันนี้มันบ่ได้เลย
บ่แห้งปานใดดอกเนาะ
อ่าได้แล้วบัดนี้
เทน้อง ได้บ่ ปกเข่าพี่น้องมันต้องมีสองพื้นเนาะ ต้องมีสองพื้นกลมทับใส่กันเลยนะ ได้อย่างน้องกันบัดนี้ อืมหาคนแรกมาเศร้าหน่อยที่
เปียกเลย
ใครอยากมาเกี่ยวข้าวซอยเจ้านะ
ลุง
ลุงบ่
เออ
เออ
ไม่คือเปียกวะ เอามาใช่ว่าเป็น มันบ่มีเลย
เอาบล็อกน้องเลยเอาบล็อกจะก้อนหนึ่งมาทับทั้งเลย ทับพวกมันปิว ปานแล้วตอนนั้นน่ะ
ยาวพอ
โอเค ให้ได้ ปิดเลย เอาบล็อกมาทับไว้นี่
เอาไป
อาจจะก้อนหนึ่งก็ได้สองก้อนก็ได้ <laughs> โอ้โหว่านี่ก็ฝนตกได้พี่น้องเนาะว่านี่ก็ได้ อ่า จากจากไหนเพราะว่าสดีก็ได้เนาะ <laughs> ก็สิจากถ่ายคลิปแน่กินนี่พี่น้องเนาะก็เลยตั้งกล้องล่มฟุกภาพกล้องก็ได้พี่น้องเนาะขอโทษขออภัยนะมันลาย อ่าแต่ ขับเจไว้น้องเลยนั่นละ อ่า ทับทับ ทับไว้เห็นนะ พอลมบ่พัดอยู่อ่าได้ได้นี่เพราะมันก็ตามมันสั่นนี่เด้เฮาก็ อ่าจ้ะ มาว่านี่ก็ อ่าฟ้าฝนมานำมื้อนี้ก็ฝนมานำอีกเลย <laughs> ทางน้องบุตรวีพี่น้องเนาะ อ่าจ้ะ
ปลาตัวมือเฮา
เขามันก็สุกหลายเอ้เนาะป้าตัวเดือง สลาบอยู่พี่น้องเอ้เนาะ ภาษาพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่ทั้งบอสดีก็จะได้อ่าขอจบคลิปซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะ พี่พอจังได้ขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ ปาโตยังขุดแล้วบ่ของน้ำนี่
ขุดแล้ว ขุดเลยบ่
อ่าขุดเลยก็ได้ปะ ว่าสิขุดซอยนี่ ไปหมกจกมาเด้อ เออ ไปสิขุดของน้ำซอยน้องมันก่อนพี่น้องเนาะ อ่าโต ภาษาพี่น้องเนาะสำหรับที่นี่จะได้ขอจบคลิปไปก่อนเนาะ ผิดพลาดจังใดขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อเนาะคำว่าคำจาใดทางบอสดีเนาะ อ่าว่าบ่นันทูเนาะขอโทษขออภัยนำพี่น้องเนาะ แล้วคลิปนี้สิอ่าจบคลิปซะก่อนเนาะมันก็ยังยาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเฮาสิคลิปต่อไปเนาะสิขุดห้องน้ำอ่าซอยน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะ อ่าพอดีว่ามื้อนี้ก็สิได้ พากันขึ้นไปบ้านปะกั้วอยู่พี่น้องเนาะไปทางเฮือนเอ้ยนวลพี่น้องเอ้ย เนาะฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อเนาะจะดีมีแฮงทุกท่านทุกคนเนาะ สำบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะสำบายดี